จะเสียดายมากเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ฟังเนื้อหาสั้นๆที่คัดมาแล้วอย่างดี ใครก็ตามที่กำลังท้อแท้หมดกำลังใจไปต่อไม่ได้ ต้องการกำลังใจจากใครสักคนหนึ่งขอให้ฟังคลิปนี้ครับ ข้อที่ 1 คนที่ชีวิตเจริญเติบโตก้าวหน้าได้เร็ว เพราะเขาไม่ดูถูกดูแคลนต้นทุนชีวิตของตัวเอง ถ้าไม่เชื่อคุณลองสังเกตดู หลายๆ ครั้งเรามักจะลำเอียง ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่มองว่าเหนือกว่าเรา แต่กลับไม่ค่อยมีใครเปรียบเทียบกับคนที่ยากลำบากกว่าตัวเอง ผลที่ตามมาเป็นทอดๆก็คือมันทำให้คุณขาดการสำนึกรู้คุณในสิ่งที่มี คนที่ขาดการสำนึกรู้คุณในตัวเอง เวลาทำกินอะไรมันไม่ขึ้นนะคุณ เพราะว่าเขาจะรีดความสามารถจากชีวิตของตัวเองได้น้อยมาก มีคนที่เป็นต้นแบบให้คุณได้เห็นภาพ ผมได้ยินเรื่องนี้มาจากคลาส Ultimate Story เป็นคลาสสอนการเล่าเรื่องของครูเงาะ แล้วเรื่องนี้สนุกมากคุณ เป็นเรื่องจริงในต่างประเทศ เปิดเรื่องมาด้วยความโชคร้ายของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เกิดมาพร้อมกับแขนขาที่พิกลพิการ คือเขาเป็นโรคกระดูกกินตัวเอง คุณลองนึกภาพของแขนที่งอกออกมา แต่ว่าไม่มีอุ้งมือไม่มีฝ่ามือ มาถึงก็มีแขนแล้วก็นิ้วงอกออกมาจากแขนเลย ความผิดปกติในร่างกายของเด็กผู้ชายคนนี้มันหนักข้อเข้าถึงขนาดต้องตัดขาทิ้ง แล้วใส่ขาเทียมแทน นี่ถือว่าโชคยังดีนะ เพราะว่าเขาเกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่น คือพ่อกับแม่เนี่ยใส่ใจดูแล ให้กำลังใจมาโดยตลอด จนมาถึงวันหนึ่ง เมื่อถึงเวลาที่เด็กชายคนนี้ต้องเข้าโรงเรียน เขาก็ถูกเพื่อนล้อเพื่อนแกล้ง กลับกลายเป็นว่าเด็กผู้ชายคนนี้เลือกที่จะเป็นคนเก็บตัว อาการมันออกชัดถึงขนาดที่ว่าเขาเอาแขนของเขาเนี่ยซุกเข้าไปในกระเป๋ากางเกง แล้วเลือกใส่กางเกงขายาวตลอดเลยคุณ มันกำลังแสดงว่าอะไรคุณ เด็กคนนี้คงจะอายแขนขาของเขาอะเนาะ ทางแม่เองพอเริ่มเห็นพฤติกรรมนี้ซ้ำๆก็บอกลูกว่าไม่ได้นะ ลูกจะใช้ชีวิตแบบนี้จริงๆหรอ ออกไปใช้ชีวิตสิลูก เขาก็ทำตามที่แม่บอกนะ แล้วก็ไปเข้าชมรมกีฬาที่ชื่อว่าอเมริกันฟุตบอล เป็นตัวสำรองในทีมครับ ถ้าคุณไม่รู้จักกีฬานี้อธิบายให้คุณฟังสั้นๆแล้วกัน คุณเคยเห็นกีฬาที่แย่งลูกบอลกันไหม นักกีฬาทุกคนจะใส่หมวกกันน็อกครอบไว้ เป็นการป้องกันหน้าเวลาวิ่งชนไปแย่งลูกบอลต่างๆ จะมี2ทีม ทีมรุกกับทีมรับ ทีมรับเนี่ยมีหน้าที่ป้องกันเขตแดน ส่วนทีมรุกเนี่ยมีหน้าที่พาลูกบอลไปสุดเขตของฝ่ายรับให้ได้ ไอ้พื้นที่ตรงนั้นน่ะเราเรียกกันว่า end zone ถ้าคุณพาลูกบอลไปถึงตรงนั้นได้ คุณก็จะได้รับแต้มไปเลย6แต้ม เรียกว่า touchdown ทีนี้พาคุณกลับมาในเหตุการณ์สำคัญก่อน ในวันนั้นมันเป็นการแข่งขันครั้งใหญ่ในโรงเรียน ต้องเจอกับคู่ต่อสู้จริงๆ ในขณะที่เวลาใกล้จะหมด ทีมของเขาก็นำคะแนนมาอยู่แล้ว โค้ชก็บอกเขาว่าถึงเวลาตัวสำรองลงละ พอเขาได้ลงไปสนาม ตาของเขาเนี่ยจ้องมองตามลูกบอลไปในทุกที่ จะต้องจับลูกบอลให้ได้ จนกระทั่งลูกบอลผ่านเข้ามาที่หน้าของเขา จังหวะนั้นเองเด็กชายที่มีขาเดียวและนิ้วเป็นแบบนั้นน่ะ กระโดดคว้าลูกบอล เด็กผู้ชายคนนั้นกอดลูกบอลไว้หนาแน่นมาก แล้ววิ่งสุดฝีเท้าเพื่อไปทัชดาวน์ให้ได้ ในขณะที่เขาวิ่งกอดลูกบอลไปทัชดาวน์ อยู่ดีๆคู่ต่อสู้ก็พุ่งมาล็อกขาเขาไว้ เกิดการฉุดกระชากลากดึงกลางสนาม สุดท้ายเด็กชายหลุดออกมาได้ แต่พอหันกลับไปมองสิ่งที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือ เพื่อนคนหนึ่งอ่ะกอดขาเทียมของเขาอยู่ แค่นี้ก็อึ้งกันทั้งสนามแล้วนะคุณ แต่ความพีคคือเขาไม่หยุดอยู่แค่นั้น ไปต่อกระโดดขาเดียวแรงสุดชีวิต จนในที่สุดเขาก็สามารถทำการทัชดาวน์ได้ โอ้โห กองเชียร์คนทั้งสนามลุกขึ้นยืนปรบมือฮือฮากันยกใหญ่เพราะทุกคนก็เห็นภาพเดียวกันน่ะมันเป็นภาพที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆไงคุณแล้วสิ่งสำคัญที่ทำให้เขาคิดได้ในวันนั้นก็คือเฮ้ยจริงๆฉันก็ทำได้ที่ผ่านมาฉันดูถูกแขนขาตัวเองคำถามก็คือไอ้ที่มีอ่ะใช้มันเต็มที่แล้วหรือยังขาที่มีอยู่ข้างเดียวเนี่ยวิ่งให้สุดเท้าใช้ให้สุดความสามารถแล้วหรือยังพอสอนตัวเองได้แบบนี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาออกมาใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ออกมาเป็นนักเล่นเทนนิสจนผู้คนยกย่องให้เขาเป็นตำนานแห่งคอร์ตเทนนิสทุกวันนี้เขากลายมาเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจมีบริษัทมีครอบครัวเป็นของตัวเองนี่เป็นเรื่องจริงของชายที่ชื่อว่าโรเจอร์ครอฟเฟิร์ดเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าวันนี้คุณรู้สึกไม่พอใจกับชีวิตตัวเองไม่พอใจกับงานที่ตัวเองทำอยู่จำไว้ว่าบางคนไม่มีแม้กระทั่งเงินด้วยซ้ำหรือแม้แต่ถ้าเราเคยไม่พอใจในรูปร่างหน้าตาของตัวเองก็ให้จำไว้ว่าบางคนน่ะแม้ไม่มีแขนขาแต่เขาก็ยังเห็นคุณค่าในสิ่งที่มีอยู่ได้ฉะนั้นถ้าเกิดวันไหนคุณรู้สึกว่าน้อยใจกับโชคชะตาชีวิตที่เกิดมาว่าทำไมถึงมีไม่เท่าคนอื่นเขาก็ลองถามตัวเองกลับไปดูซิว่าแล้วไอ้ที่มีอยู่ตอนนี้สามารถรีดศักยภาพสูงสุดออกมาได้มากพอหรือยังข้อสุดท้ายผมตั้งใจแถมให้คุณเลยถ้าวันนี้คุณติดอยู่กับความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ช่วยให้คุณไปข้างหน้าได้ไกลขึ้นให้ตีตัวออกห่างจากความสัมพันธ์นั้นได้แล้วไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์จะทำให้คุณเติบโตนะครับถ้าวันนี้คุณอยู่ในกลุ่มไหนสังคมไหนเกินปีหนึ่งหรือ2ปีขึ้นไปถ้าพิจารณาดูแล้วชีวิตหน้าที่การงานคุณมันไม่ได้ก้าวหน้าไปมากกว่าเดิมตัดใจออกจากพื้นที่ตรงนั้นเถอะครับ ผมรู้จักผู้ชายคนหนึ่งนะเขาเล่าให้ฟังว่าโอ้โหเมื่อก่อนเขาหลอกตัวเองมาโดยตลอดเขาคิดว่าสังคมที่เขาอยู่ในตอนนี้มันดีอยู่แล้วคนที่เขาคบแต่ละคนก็เป็นคนเก่งมีความสามารถมันเลยทำให้เขาไม่กล้าออกจากสังคมนี้ไปที่น่าเห็นใจคืออะไรรู้ไหมคุณคือเขาพยายามเอาอกเอาใจคนในกลุ่มนี้คอยทำให้คนอื่นพอใจอยู่ตลอดเวลาทำงานและใช้ชีวิตอยู่ในสังคมกลุ่มนั้น 4-5 ปีชีวิตไม่ได้ไปไหนนะคุณเหมือนจะย่ำอยู่ที่เดิมในขณะที่เพื่อนๆในกลุ่มนั้นนะชีวิตดีวันดีคืนจนเขาทนไม่ไหวในที่สุดเขาตัดสินใจออกจากสังคมนั้นพยายามเฟดตัวออกมาติดต่อกันให้น้อยที่สุดทีแรกเขาก็คิดนะว่าจะอยู่ได้ไหมเนี่ยหลังจากนั้น1ปีโอ้โหคุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นชีวิตเขาพุ่งแรงมากเลยนะไม่ว่าจะในด้านการเงินการงานเพราะว่ามันได้ทำเพื่อตัวเองจริงๆอะที่ผ่านมามันเสียเวลาไปกับการเอาอกเอาใจคนอื่นทำเพื่อคนอื่นมากไปที่สำคัญนะเขากลับเจอคนที่ดีกว่าคนที่ช่วยพัฒนาชีวิตเขาให้ไปได้ไกลกว่าเขายังบอกอีกนะว่ารู้อย่างเงี้ยออกมานานแล้วคุณเห็นไหมครับความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอ่ะมันจะดูดสิ่งที่ดีทั้งหมดไปจากตัวเรา ลองเอาทั้งหมดนี้ไปปรับใช้ดูนะครับวันนี้อยากจะลองปรับวิธีการนำเสนอแบบสั้นๆเป็นยังไงกันบ้างครับลองมาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้หน่อยชอบไม่ชอบยังไงบอกกันได้นะครับและแน่นอนที่สุดมีใครในที่นี้ชอบฟังคอนเทนต์ในขณะที่คุณอาบน้ำแต่งตัวหรือว่าออกกำลังกายไหมครับ ถ้าคุณเป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยแน่นอนว่าบางทีฟังใน YouTube เนี่ยอาจจะปิดหน้าจอไม่ได้ ก็ต้องเปิดค้างหน้าจอไว้ตลอด ตรงนี้ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ เพราะว่าผมเจอทางออกให้กับทุกคนแล้ว คุณรู้จักแอปพลิเคชัน Blockdit ไหมครับ บอกเลยว่าถ้าคุณต้องการเสพข้อมูลความรู้หรือคอนเทนต์ที่มีคุณภาพจริงๆ Blockdit ในตอนนี้ถือได้ว่าเป็นแอปพลิเคชันที่น่าสนใจมากๆคุณ เพราะว่าตอนนี้ผมเห็น content creator หลายคนที่มีผู้ติดตามหลักแสนจนถึงหลักล้านเนี่ยเข้ามาผลิตเนื้อหาดีๆใน Blockdit กันเยอะมาก จุดเด่นที่คุณอาจจะไม่รู้ก็คือว่าใน Blockdit มีฟังก์ชันที่ในหลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยไม่มี เช่น ที่ผมชอบที่สุดคือพอดแคสต์ครับ คุณจะได้ฟังเนื้อหาที่คุณชื่นชอบแล้วปิดหน้าจอไปได้ด้วย นอกจากนั้นยังไม่พอนะ สมมติว่าคุณกำลังฟังพอดแคสต์ดีๆสักหนึ่งตอนอยู่ แล้วเผอิญคุณต้องไปทำอย่างอื่นต่อ แต่ฟังมาได้แค่ครึ่งเดียวอะยังฟังไม่ทันจบเลย ถ้าเป็นแพลตฟอร์มอื่นอะกลับมาฟังอีกรอบหนึ่งคุณอาจจะต้องเริ่มฟังใหม่ทั้งหมด แต่พอดแคสต์ใน Blockdit จะแตกต่างออกไปครับ เวลาที่คุณฟังเนื้อหามาได้ครึ่งทางแล้วฟังไม่จบ ระบบจะทำการบันทึกไว้ว่าคุณอะฟังถึงไหนแล้ว รอบหน้ากลับมา คุณเปิดแอปพลิเคชันเข้ามาฟังใหม่ คุณก็สามารถฟังต่อจากเวลาเดิมได้เลยอะไม่ต่างอะไรจากที่คั่นหนังสือเลยนะคุณ ในตอนนี้ผมเอาเนื้อหาส่วนหนึ่งไปลงใน Blockdit แล้วนะครับ และมีคนติดตามแล้วหลักหมื่นคน ถ้าคุณอยากจะติดตามไปพัฒนาตัวเองด้วยกัน เดี๋ยวผมจะแปะบล็อก Amazing Storytelling ไว้ตรงคอมเมนต์ด้านล่างนี้ กดติดตามเข้าไปในลิงก์ได้เลยครับ แล้วพบเจอกันใหม่กับผม Eiffel Amazing Storytelling ครับ